วันนี้เนี่ยหน้าร้านเทยกะทะนะครับ วันนี้เป็น grand opening สุกี้เทยกะทะนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในรายการมันส์กับม่อน by โชคดีทะเบียนนะวันนี้ก็เย็นๆนะครับหกโมงทุ่มหนึ่งก็ฝนตกพรำๆนะครับ วันนี้เนี่ยมีสุกี้แห้งเริ่มต้นร้อยนิดๆนะครับ ที่หน้าร้านเทยกะทะนะครับเขาบอกว่าน้ำจิ้มของเขาเคลมว่าเด็ดและหอมกระเทียมโทนมากๆเดี๋ยวเราตามไปดูครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านบูมเทยกะทะนะครับผมวันนี้เป็น grand opening นะครับผมกับสุกี้แห้งครับผมสงครามสุกี้เนี่ยยังไม่จบนะครับมีรายใหม่เข้ามาก็คือบูมเทยกะทะนะครับผมนี่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทซึ่งวันนี้เนี่ยเป็น grand opening นะครับของเขานัดในส่วนของ เอฟ ซี นะครับแขก วี พี นะครับกับวันนี้นะครับท่านใดที่สนใจในส่วนของหมูกระทะนะครับหรือว่าในส่วนของสุกี้แห้งสุกี้น้ำก็ร้อยต้นๆแค่นั้นเองนะครับใส่ถาดมาแบบพูนๆเลยนะครับหมูกระทะครับหกเก้าเก้าครับผมเสิร์ฟมาเป็นกะละมังแบบนี้เลยนะครับถาดพระเจ้าตาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วคุณดูกิมมิคเขาเลโทรแบบย้อนวันวานสุดๆนะครับคิดถึงแบบสมัยบวชเณรตอนเด็กๆนะครับอ่าเดี๋ยวระหว่างที่เรารอเตาร้อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มมันก่อนเลยนะครับกับสุกี้ร้อนๆนะครับผมนี่ของเขาบอกว่าทีเด็ดของเขาเลยคือน้ำจิ้มสุกี้ซึ่งเป็นสูตรลับพิเศษเฉพาะของทางร้านแค่นั้นเองนะครับไปแบบโชกๆเลยนะครับผม ท่านใดแบบชอบทานเนี่ยก็จัดเต็มมาเลยเนี่ย อืมหอมมากๆนะคั่วมาแบบแห้งๆนะครับไม่ไม่เยิ่มจนเกินไปนะครับผมคือผมว่าหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทของเขาเนี่ยเยอะมากนะครับมาสองคนเนี่ยทานกำลังดีเลยนะให้วุ้นเส้นมาแบบตับใหญ่ๆเลย คุณเคยกินปูอบวุ้นเส้นกุ้งวุ้นเส้นไหมให้มาแบบกระจึงหนึ่งหายใจหมดอะแต่นี่คือแบบให้มาแบบจุกๆอะหมูแผ่นเป็นหมูในส่วนของหมูหมักของเขาซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านของทางเทยกะทะนะครับซึ่งวันนี้แตกลายมาเป็นในส่วนของสุกี้แห้งก็คือสุกี้เทยกะทะนี่อ่ะเดี๋ยวเราลองชิมกันเลยครับ อือหือ น้ำจิ้มของเขาเนี่ยไม่หวานจนเกินไปนะครับแล้วก็กลิ่นกระเทียมโทนเนี่ยชัดเลยนะครับมีความหวานเปรี้ยวเผ็ดสามรสเลยกำลังดีอันนี้เราแบบว่ามาชิมมารีวิวกันแบบไม่อวยนะครับผม เส้นกำลังดีครับคือเขาใช้วุ้นเส้นดีนะมีความเหนียวเด้งแน่นหนึบนะครับแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะครับตัวผักเขาเนี่ยมีความสดนะครับมีความหวานเดี๋ยวเรามาลองดูพระเอกของงานบ้างของเขาเนี่ยตอนนี้มีแต่หมูนะครับท่านใดที่ทานหมูนะครับก็มาได้เลยนะครับหมูมาแบบหั่นมาเป็นท่อนๆเลยนะ เยี่ยมเลยหมูนิ่มกำลังดีให้ชิ้นมาแบบกำลังพอดีคำอ่ะมาครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับเมนูถัดไปนะครับผมขณะที่รอหมูกระทะนะครับยำหมอยูหรือยำหมูยอนั่นเองนะหนึ่งใบแดงมีทอนนะนี่หมูยอแบบว่าให้มากันแบบจุกๆเลยนะครับผมสายใดที่แบบว่าชอบในส่วนของทานหมูยอนะครับผมแล้วก็ในส่วนของยำเจ๋งๆนะมาที่นี่ได้เลย สามรสเลยครับแล้วก็หมูยอเนี่ยใช้เกรดอย่างดีนะครับมีความแน่นนะครับหั่นมาแบบพอดีคำนะไม่ใหญ่ไม่หนาไม่บางเกินไปนะครับเปรี้ยวหวานนิดๆแซมในส่วนของหมูสับมาให้ด้วยเขาบอกว่าทานหมูกระทะเนี่ยต้องทานกับพวกยำๆนะอันนี้ก็เป็นภูมิใจนำเสนอเมื่อกี้คือเห็นเมนูนี้เนี่ยต้องรีบสั่งเลยกับยำมะม่วงเพราะผมสั่งเม็ดมะม่วงมาด้วยก็ on top ด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับผม อืมโคตรทำถึงอะใช้คำว่าอร่อยเปลืองมากจริงๆตัวยำของเขาเนี่ยรสชาติจะจัดจ้านกว่ายำหมูยอนะคือมีความแบบเผ็ดร้อนมากกว่ามันกับม่อนให้นี่เลยสิบคะแนนเต็มแบบความเผ็ดร้อนนะครับด้วยข้อไก่ทอดนะครับผมก็มาร้อนๆเลยนะครับกับข้อไก่ทอดนะครับเดี๋ยวเราลองดู นะน้ำจิ้มของเขานี่เจ้มจนเลย กรอบทอดมากำลังดีครับกับข้อไก่ทอดที่นี่ครับทานระหว่างรอหมูกระทะสุกของเขาก็ยังมีในส่วนของหมูสามชั้นนะครับกุ้งปลาหมึก น้ำจิ้มนะครับของเขาเนี่ยน้ำจิ้มรสชาติแบบว่าเข้มข้นเลยนะไม่แบบใสจ่องนะหมูสามชั้นแบบว่าย่างมาแบบเกรียมๆนะครับร้อนๆแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะครับบางๆกำลังทานเลยเยี่ยมเลยแล้วเจอกับน้ำจิ้มแบบสูตรทางร้านนะรสชาติดีชุดใหญ่เนี่ยก็อยู่ที่หกเก้าเก้านะครับชุดเล็กชุดกลางก็ลดหลั่นราคาลงมานะครับในชุดเนี่ยก็จะมีในส่วนของกุ้งนะครับกุ้งเดี๋ยวให้ดูกุ้งแล้วกันนะกุ้งเขานี่ก็ตัวใหญ่นะไซส์กำลังพอดีนะไซส์กำลังทานนะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผมลองดูพระเอกของเขาบ้างกุ้งกุ้ง กุ้งสดมากนะครับหวานมาก เด้งเนื้อแน่นกุ้งเนี่ยสังเกตได้เลยว่าถ้าเกิดกุ้งสดเนี่ยลอกจากตัวตัวหางมันเองเนี่ยง่ายนะผมแล้วก็ทานง่ายนะนะท่านใดที่ชอบทานซีฟู้ดก็ปลาหมึกเลยครับวงเบ้งๆ อืมสดอร่อยหวานเจี๊ยบปลาหมึกครับอ่าเดี๋ยวเราลองชิมซุปเขาดูบ้าง อ่ะลองดู ฟันขโมงนะครับ อืมน้ำซุปหวานมากอร่อยมากดี ดีเลยคือหมูกระทะนี่ไม่ได้กินนานมากนะคือด้วยอายุด้วยนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เขาบอกว่าต้องมาเพราะว่าวันนี้เป็น grand opening เลยนะครับของเขานี่แพรมาเป็นจุกๆนะครับราดถาดมาเนี่ยเดี๋ยวให้ดูในส่วนของ ผักของเขานะข้าวพงข้าวโพดเห็ดเหิดขึ้นช่ายนี่ให้มาจัดเต็มมาเลยนะชุดนี้ไม่ต้องไปเดินตักไกลนั่งกินจ้วงกับเพื่อนได้เลยนะท่านใดที่มาสังสรรค์หรือว่ามาเลี้ยงวันกงวันเกิดแล้วก็มาที่ร้านบูมเทยกระทะได้ในส่วนของสุกี้เทยกระทะนะครับรสชาติดีนะครับราคาสมเหตุสมผลนะครับกับร้อยต้นๆหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับเราของเขาเนี่ยวันนี้วันแรกนะครับท่านใดที่สนใจในส่วนของสุกี้เนี่ยลองมาชิมมาตำกันได้เลยที่บูมเทยกระทะนะครับผมแล้วก็ในส่วนของหมูกระทะของเขาเนี่ยมีตั้งแต่ สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า หกเก้าเก้า ก็มาลองดูกันนะครับก็เป็นแพ็คใหญ่เงี้ยหกเก้าเก้ามาสัก สามสี่ คนเนี่ยกำลังเลยหนึ่งอิ่มนะครับแล้วก็ก่อนที่จะสั่งหมูกระทะนะครับเราก็สั่งในส่วนของท็อปปิ้งมาก่อนนะครับในส่วนของข้อไก่ทอดนะครับยำหมูยอนะแล้วก็ในส่วนของตำมะม่วงนะครับมีเกือบร้อยเมนูนะครับต้มตรงต้มตำปลาลงปลาร้าก็มาได้เลยนะครับราคาฟังได้ไม่แพงมากนะครับลองดู นี่เราก็คว้าตัวมาได้ครับคือเดินแบบว่านึกว่าเดินแรลลี่ตั้งแต่แบบว่ารับลูกค้ากลางร่มเสิร์ฟเติมเท่านู่นนั่นนี่เป็นไงมาไงกับเทยกระทะแล้วก็มาแตกลายสุกี้เทยกระทะเนี่ย
คือหนูเปิดหมูกระทะอะค่ะมาห้าปีค่ะพี่ม่อน
ครับ
และทีเนี้ยไอ้ซุกี้เทยกระทะซุกี้แห้งเทยกระทะเนี่ยเป็นเมนูที่เวลาใครมาเพื่อนหนูมาอย่างเงี้ยดีกว่าชอบทำให้หนูผัดให้กิน
จ้ะ ครับ อ่า
ซึ่งไม่ได้มีในเมนูเลยมันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าโอ้โหถ้าสมมุติมีแต่คนบอกว่าอยากกินอยากกินอยากกินขนาดนี้
ครับ อ่าอ่า
งั้นเดี๋ยวลองทำเลยดีกว่า
เออเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่ซุกี้แห้งหมูนะคะ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทค่ะ
ใช่ของเขาไม่ได้ให้มาเป็นจานนะผมของเขาให้มาเป็นถาดใหญ่ๆเลย
ใช่แล้ว กินได้ สองคน
สองคนใช่ไหมเออคือสุกี้เนี่ย
กินได้หนึ่งถึงสองคนเลย
คือคุณเคยเห็นแบบเอ่อปูวุ้นเส้นปูวุ้นเส้นหยิบมาปุ๊บหายใจกำลังจะกินวุ้นเส้นแม่งหายไปแล้วอันนี้คือคุณหยิบมาทั้งห่อเลย
ใช
คือใหญ่มากนะครับแล้วก็ของเขาเนี่ยให้หมูมาเป็นแผ่นๆแบบเป็นแพรๆหนาๆเลย
่ค่ะคือคือใหญ่ ใช
รส่ชาติดีแล้วก็กระเทียมดองเนี่ยทำถึงมากรสชาติแบบเจ้มจ้นอ่ะเออถ้าท่านเคยกินที่ไหนบอกเลยประสบการณ์ที่เนี่ยว้าวมากๆกับพี่เทยกระทะนะครับผมก็
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
คุณบูมแนะนำหน่อยคุณบูมคือใครแล้วทำไมถึงแบบว่าช่วงนี้แบบว่าดังกับเกาะกระแสเหลือเกินนะ
คือบูมนะคะบูมเทยกระทะนะคะบูมเนี่ยก็คือถ้าย้อนไปเมื่อสี่สี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยหนูอะเมาแล้วอุ้มหมาหน้าร้านหมูกระทะกลับบ้าน
อ่าอ่า
มันก็เลยทำให้เป็นที่มาของว่าเทยกระทะกระเทยไปเมาในร้านหมูกระทะ
ครับ อ่า
แล้วก็ไปอุ้มหมาจรจัดไปนอนด้วย
ครับ อ่า
นั่นแหละค่ะก็เลยกลายเป็นแบบตอนนี้ก็มีผู้ติดตามแบบรวมทุกแพลตฟอร์มก็ประมาณนิดเดียวประมาณสี่ล้านผู้ติดตาม
อ๋อ สี่ล้านตายแล้วแล้วช่องเราเล็กๆมารีวิวให้เขา
เขาติดตามหมา
เอ
เขาติดตามหมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ
อ
สิ่งที่หนูชอบที่สุดเลยอ่ะสิ่งที่หนูทำทุกอย่างเนี่ยหนูทำมาหลายหลายบริษัทใช่ไหม
ครับ
หนูมีพี่ม่อนเป็นไอดอลค่ะ
โอ้ยิน
พี่ม่อนขายทุกอย่างเหมือนกัน
ยินดีครับผม
พี่ม่อนเป็นคนหนึ่งที่หล่อสปอร์ตใจดี
<laughs> โอ้ ย
ใครที่เป็นลูกค้าพี่ม่อนบอกเลยว่าคุณถูกต้องแล้ว
ครับ โอ้ยอวยกันลอยเลยอวยกันช่ำเลยครับผมใช่
เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงพี่ม่อนอะตอนที่บูมมาเรียนกับพี่ม่อนนะพี่ม่อนคือใช้คำว่าป๋าแต่เป็นป๋าที่มีเหตุผลพี่ม่อนนะไม่ได้
ครับ
support แค่บูมนะคะ ต้องต้องต้องบอกอย่างนี้
ครับ
พี่น้องในคอร์สเรียนเดอะมีเดียใครทำอะไร
อ่าครับ
ไป support ทุกคนหมด
อ๋อ
นะคะยังไงก็วันนี้ขอบคุณพี่ม่อนมากขอบคุณมากๆเลยที่เอ็นดูหนูขอบคุณมากๆเลยจริงๆโอ้โห
ยินดีได้เลยครับขอบคุณนะ โอ้โหได้เลย เป็นเกียรติกับทางช่องเล็กๆของมันกับม่อนมากนะครับได้มารีวิวในส่วนของสุกี้แห้งนะครับของเทยกระทะบอกได้เลยว่าท่านใดที่ยังไม่ได้ตามมาตามที่นี่เลยตั้งอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ที่รัชดาสามสิบหกค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามหน้าหมู่บ้านกลางเมืองรัชดาสามสิบหกเลยค่ะพี่ม่อน
อ่าเปิดปิดกี่โมงครับเปิดวันไหนบ้าง
เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มค่ะ ไม่มีวันปิดค่ะ
อ่าติดตามคุณบูมได้ไงบ้างจ๊ะ
ก็ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ พิมพ์แค่เทยกะทะนะคะเป็นภาษาไทยได้เลย
อ่า
TikTok Instagram หรืออะไร เขียนว่าเทยกะทะขึ้นเลยค่ะพี่ม่อน
นะครับท่านใดที่อยากมาตำในส่วนของสุกี้แห้งนะครับหมูกระทะแบบรสชาติแบบเจ็บๆนะแล้วก็ลานจอดรถแบบจอดปุ๊บเดินมาสิบเก้าถึงเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าเทยกระทะที่นี่ครับคุณไม่ควรพลาดวันนี้ของเรามี
ค่ะ เย้โอ้ย
พยานเจ้าคุณธงชัยนะครับรุ่นปลุกเสกนะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับสายมู
ขอบคุณค่ะ
ไม่ควรพลาดนะครับผมนะ
<laughs> สายมูถูกต้องค่ะ
นะให้เฮงให้ปังให้รวยสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
ขอบคุณมากนะคะยังไง
ได้แล้วก็มีในส่วนของเอี้ยมนะครับโชคดีทะเบียนนี่ของเรามาให้มาสิบกว่าชุดนะครับนี่เป็นชุดใหม่ของเรานะครับ
โอ้ยเปลี่ยนโร
by มันกับม่อน by โชคดีทะเบียนนะสีฟ้าก็เป็นสีเดียวกับเว็บเฮงเฮงปังๆนะ
นี่ โอ้ย มันคือสีร้านหนู
อ่าใช่ไหมเราจะท้าเลยโอ้โห
<laughs> แล้วก็คือสีโลโก้หนู
ใช่ไหมโอเค
โอ้โหโชคดีทะเบียนนะคะ
ไหมแต่ว่าสินเสมอกันสินเสมอกันเฮงเฮงปังๆนะครับกิจการรุ่งเรืองนะครับผม
ถูกต้องอ่ะ ใครที่อยาก ใครที่อยากได้ทะเบียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือทะเบียนรถนะคะ อันนี้บูมเอาชื่อเสียงบูมนะคะ มาเป็นตัวประกันเพราะว่าบูมเนี่ยเชื่อในเรื่องนี้มากๆเลยนะคะทำให้ชีวิตดีขึ้น
โอ้โห
หน้าที่การงานก็คือจากที่ติดติดขัดขัดๆนะคะ ถ้าเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนทะเบียนรถนะคะ บอกเลยว่าปังแล้วก็ราบรื่นแน่นอนค่ะบูมแนะนำเป็นของพี่ม่อนค่ะ
โอ้ โอ้ยินดีครับแอบนิดนึงมีเลขอะไรที่แบบว่ามีความเชื่อหรือว่าเป็นแบบเบอร์โทรหรือว่าทะเบียนที่เราแบบใช้อยู่ไหม
ของบูมที่ใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ลงท้ายด้วย หกห้าหกห้า
หกห้าหกห้า
ทะเบียนรถลงท้ายด้วย หกห้าหกห้า ค่ะ
อืมหกห้าห้าหกเนี่ยเป็นเลขคู่โชคคู่ทรัพย์นะครับผมแล้ววันนี้
ใช่ ใช่
หกห้าเฉพาะ เอ็กซ์ วาย เดี๋ยวก็มาสักสามสี่แสนแล้วนะเพราะงั้นเนี่ยหกห้าหกห้าก็อยู่มาสักแสนกว่าบาทสองแสนท่านใดที่
ใช่ครับ
สนใจลองดูนะครับเป็นเลขที่เลขชิวๆมาเรื่อยๆไม่เหนื่อยสบายๆดีอย่างนี้เลยขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มารีวิวนะครับเฮงๆปังๆนะครับ
ไอ้ ใช่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าแน่นมากนี่ยังนี่นั่งอยู่สองชั่วโมงนี่ฝนตกนี่เขายังไม่ได้หยุดเลยนะคุณนะยังไงรีบมาลองตำกันดูนะครับผมหรือว่าโทรมาจองโต๊ะก่อนก็ได้นะเพราะว่าคิวแน่นจริงๆนะครับโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับท่านใดที่อยากจะมาตามก็มาได้เลยนะครับขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับกับมันกับม่อนครับเจอกันใหม่
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำถามครับคุณเคยมากินไหมและชอบเมนูอะไรสิบคอมเมนต์แรกครับรับไปเลยครับกับผ้ากันเปื้อนโชคดีมันกับม่อนนะครับส่งที่อยู่มาเราส่งให้กับเมนูเด็ดๆที่คุณชอบมาทานกันหนึ่งเดียวประจำประจำที่บูมเทยกระทะครับ